ข่าวด่วนครับข่าวด่วนวันนี้มีข่าวด่วนเข้ามาสำหรับตารางเปลี่ยนแปลงนะครับ มีตารางตู้กาชานะครับ ได้เกิดมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะครับ ซึ่งในตอนแรกนั้น มันจะมีตัวละครเข้ามาต่อจากปูยามะนั่นก็คือ โทจิโร่ของเรานะครับ ซึ่งมันจะเข้ามาตามนี้ทุกคนพูดกันไว้คร่าวๆว่าจัดตารางกันไว้ดูแล้วว่าวันที่ประมาณนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ ว่า ปูยามะเสร็จก็จะเป็นโทชิโร่แล้วจะเป็นไวอิจิโกะ บางคนก็อาจจะไม่เอาปู่เอาพอดีพอจะได้ ข้ามโทชิโร่แล้วก็เก็บไว้เอาไว้อิจิโกะบางคนจะเน้นไว้อิจิโกะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่วันนี้ครับ ตารางตู้ได้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ มีการผันผวนอย่างหนักหน่วง คนที่จะใช้เพชรสุ่มตู้สุ่มหยก หรือจะสุ่มตัวละครต้องคิดกันอย่างหนักว่าคุณจะ มีเพชรพอหรือไม่สำหรับสายดองหยกนะครับ ก็ ตารางในวันนี้ที่มีการผันผวนข่าวด่วนของมันก็คือ แทแด ไวอิจิโกะได้เข้ามาก่อนฮิซึกายะโทจิโร่ครับ ซึ่งผมมั่วนิ่มเหรอ ผมไม่ได้มั่ว เพราะว่าเราคำนวณกันไว้ว่าเคยบอกไปแล้วว่าวันที่3ตู้มันจะมาวันที่3ปึ๊บตัวที่3ตู้วันที่3ตรงนี้ดูจากยินเคยบอกไปแล้วนะผมเคยบอกในคลิปของผมแล้ว ซึ่งตัวที่เข้ามาคือไวอิจิโกะดูได้นี่ เพิ่งเอาใช่ปะ <laughs> เพิ่งเข้ามาวันแรก นี่คือวันแรกเลยนะครับ ไวอิจิโกะเข้ามาเป็นตัวที่3นะครับและเป็นตัวที่หลายๆคนชอบแล้วก็ติด meta ด้วยนะครับ ซึ่ง ในตารางตู้มันได้ทำการเป็น มีอะไรชุนซุย ชุนซุยปูยามะโทจิโร่แล้วก็ไวจิโกะมีเว้นช่วงแบบโทจิโร่ไม่ได้ติด meta ใช่ไหมล่ะก็ติดอยู่แต่ว่าคนไม่ค่อยใช้หรอก แล้วก็เป็นไวจิโกะเป็นช่วงให้คนเก็บเพชรเก็บอะไรใช่ไหมสำหรับสายดองก็พอโล่งใจหน่อยแต่ตอนนี้มันได้มีการเปลี่ยนแปลงแล้ว นั่นแน่ นี่ กลายเป็นไวจิโกะได้โผล่ขึ้นมาก่อน เพราะฉะนั้นตัว meta ที่แบบติด meta จริงๆมันต่อกัน2ตัวติดนะคือปูยามะปุ๊บ ไวจิโกะมาเลยเอาแล้วทีนี้ทุกคนควรจะคิดหนักแล้วนะครับว่า คุณจะสุ่มปู่สุดหรือคุณจะสุ่ม ไอ้นี่สุดนะครับไอ้ไวจิโกะสุดสำหรับข่าวด่วนวันนี้ก็ คือเรื่องนี้แหละครับเอาแล้วครับ คิดกันให้ดีๆนะครับว่าจะเลือกตัวไหนยังไงจัดงบจัดประมาณกันให้ดีสำหรับสายดองคิดเยอะๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบกันแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับอ๋ออันนี้เป็นเซิร์ฟ731นะของเซิร์ฟนอก นะครับสำหรับตารางมันเขียนไว้ว่า520กว่าบวกใช่ไหมตอนนี้ไอ้เซิร์ฟเนี้ย มัน700กว่า731ก็ บอกรายละเอียดไว้หน่อยนะครับ ก็ไปละบ๊ายบาย